ทักไปหาพีพีแล้วพีพีไม่ตอบ
โคตร ใหญ่อะ ใหญ่กว่าไอ้โตอะ
ได้ยิน
เดินด้วย พีพีแม่งไม่ตอบจริงวะ
โตทำยังไงพี่ถึงจะมีวิกสีอื่นนะ
น่าจะนอน
วิกซาร่า
สมน้ำหน้า
เหรอต้องไปที่คลังใช่ปะ
อ่ะ รอ
ก่อน
เดี๋ยวฟังเพลงแบ็คพิงรอ
ตอนนี้เขาไม่ได้คุยกับรุ่นพี่แล้ว
ไม่มีกล่องเลยทำไมไม่มีอ่ะ อ๋อมันต้องเลเวล10ก่อนมั้ง อ๋อ นี่พี่เลเวล9แล้วอะ
ผมท่องกกคภาษาไทยชั้นประถมท่องไปถึงงองูเกิดความสงสัยครับผมคุณครูครับคุณครูงองูนั้นใช้อะไรคุณครูบอกง่ายก็งองูใจกล้าผิดครับคุณครูงองูไม่ใจกล้างองูต้องใช้ดี
โกโก้ ไปเล่นละ โอ้
ยากดักยิงคนกล้าคนที่มันเซ่อซ่านี่แหละผมถึงว่างองูใช้ดีคุณครูตะโกนมา
ไว้ หาหัวอะไร
เอา
ว่าเธอเป็นบ้าอะไรในหลักสูตรภาษาไทยมีงองู
ไอก็ไม่ได้ ไอแล้วก็ด่า
ใช้ดีคู่กันกับจอ
อะไรไม่ได้
แบกไหม
จานนะจ๊ะแต่งูที่ผมว่าคืองูในเกม PUBG อะ
เงียบหยุด ต้องเป็นเด็กดีเท่านั้น
โอ้โห
ครู งองูใจกล้านั้นมันไม่ใช่ งองูใช้ดีใช้ดีใช้ดี
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่เธอ
อืมคีมเป็นเด็กดีคีมไม่ดื้อหรอก
โอ้ โอ้ไม่ทำอะไรโอ้เขาขอโทษเออโอ้กระทืบเขาเลยอะ
เนี่ยไม่ดื้อ โอ้โหกระทืบเลยอ่ะเอาได้
เขา น้อย
ได้ นอนนอนรอเลยเดี๋ยวไปกระทืบ
พูดมาถึงตรงนี้หากคุณครูไม่เข้าใจผมจะโหลดเก็บให้โพสต์ลองเล่นดู
ยังไม่ได้วอลเลยบอกให้แบกนะต่อยตาแตกเลย
รอให้ถึงวันท้ายครูจะได้เรียนรู้ว่างูของคุณครูจะใจกล้าหรือใช้ดี
คนมีแฟนต้องแบก
งูนะครับ
อาป่าก็มีเมียนี่ป่าก็ต้องแบก
อืม ความรักชนะทุกสิ่ง
รอฉกคนกล้าเซ่อเซ่อ
ไอ้กูก็เมียเว้ยกูไม่ใช่แฟนเว้ยของกูก็เมียเว้ย
เอออันนั้นไม่นับไอ้เหี้ย อันนั้นไม่นับอันนั้นไม่นับ
นะป่าของผมก็เมียนะ
อันนั้นไม่นับ
ผมไม่ใช่แฟนนะผมเมียนะ
อืมของกูเขาเรียกไม่นับ
ทำไมอ่ะทำไมไม่นับต้องนับสิ
ไม่นับไม่นับไม่นับ เรื่องตัวฟรี
หรือว่าป่าหรือว่าป่ามีผัวล่ะ
มีผัวก็มี
<laughs> เช็ด แฟนดิ
อ๋อ
งูนั้นใช้อะไรคุณครูบอกง่ายก็
แล้วแม่ของแฟนอีกเออหก
คุณครูงองูไม่
อ๋อ
งองูต้องใช้
ญาติเยอะดีนะ
พื้นว่าดัก
ญาติเยอะ
คนกล้าคนที่มันเซ่อซ่านี่แหละผมถึงว่างองูใช้
อะไรนับไปห้าตัวเออพอแบบ
ได้ยินมาแล้วครับ
นับไปหก
ภาษาไทยมันใช้ดีคู่กันกับจอจานนะจ๊ะแต่งูที่ผมว่าคืองูในเกม
โอ้ ตกคณิตศาสตร์ก็ไม่บอกเขา
อืม
พับจีอะ
ตายแล้ว
ตัวเดียวมั้ง เอ้ยดานะ
โอ้เสียดายเมื่อกี้น่าจะเอา
กำลังลงมาเลย แกมีตัวลงมาตัว
Watch out!
วิ่งไปฝั่งนู้นอ่ะเมื่อกี้ How you like that that that
ผมท่องกกคภาษาไทยชั้นประถมท่องไปถึงงองูเกิดความสงสัย
that เอ๊ะ
ไอ้จะมีอารมณ์ร้องเพลงอยู่แล้วต่อเนาะ
ครับผมคุณครูครับคุณครูงองูนั้นใช้อะไรคุณครูบอกง่ายก็งองูใจกล้าผิดครับคุณครูงองูไม่ใจกล้างองูต้องใช้ดีตรงที่มีพื้นหญ้าดักยิงคนกล้าคนที่มันเซ่อซ่านี่แหละผมถือว่างองูใช้ดีคุณครูตะโกนมาว่าเธอเป็นบ้าอะไรในหลักสูตรภาษาไทยมันงองู
ได้ยินเสียงคนวะ
โตปะ
ใจกล้าใช้ดีคู่กันกับจอจานนะจ๊ะแต่งูที่ผมว่าคืองูในเกมพับจีอะ
ทำไมไม่ยิงมันอ่ะ ให้พี่ยิงเหรอ กูยิงมันเอง
ได้ยินเสียงปืนใกล้ๆอยู่ไหนวะ
แม่ง ใจเย็นนะโต
โตไม่ต้องใจนะโตเก็บหมดแล้ว
พูดมาถึงตรงนี้ให้เข้าใจ เก็บให้ลองเล่นดูรอให้ถึงวงท้ายกูจะได้เรียนรู้ว่า
มีตี้
ของคุณครูจะใจกล้าหรือใช้ดี
จมน้ำตาย
งูนะครับงูมันจะงับขา
หมดแล้วเออ
Marked a location.
ของคุณครู งูมันซุ่มในหญ้ารอฉกคนกล้าเซอร์เซอร์ซาซาครูระวังงูนะครับงูมันจะงับขาของคุณครู
มันยังให้
งูมันซุ่มในหญ้านั่นใช่ปะนะเฮ้ยครูระวัง
ยิงแม่งโคตรมันเลย
อันเนี้ยน่าจะคนโต แม่งกระโดดก่อนยิงกูด้วยไอสัตว์ กวนตีน อะไรอ่ะ
คูณหก
อะไรเหรอ
คอมเพลน
เออใช่ ของเพนอยู่นี่ ขอละกัน
<laughs>
โอ้โห เราครอบ
ภาษาไทยชั้นประถมท่องไปถึงงองูเกิดความสงสัยครับผมคุณครูครับคุณครู
กูไม่ได้บอกมึง
ไอ้เหี้ยเลย
คุณครูบอกง่ายก็งองูใจ
โต
ยิง
กล้า
โตโต
กันหมดละ
ผิดครับคุณครูงองูไม่ใจกล้างองูต้องใช้
อะไรก็ไม่รู้ยิงกันฝั่งนู้นอ่ะ
ที่มีพื้นหญ้าดักยิงคนกล้าคนที่มันเซ่อซ่านี่แหละผมถึงว่างองูใช้ดีคุณครูตะโกนมาว่าเธอเป็นบ้าอะไรในหลักสูตรภาษาไทยมันงองูใจกล้าใช้ดีคู่กันกับจอจานนะจ๊ะแต่งูที่ผมว่าคืองูในเกมพับจีอะ
สู้ๆทุกคน ขอ ฟาร์มของก่อนเดี๋ยวคุมปืนไม่อยู่ ขอสักกิ๊บก่อน Chicken wing, chicken wing ฮะ แฟนกูพืชพืช พืชเลย
ใช่ไปไหนแล้วอะครีม
รอเรือได้ยังเหรอไม่รู้ดิ
เกิดความสงสัยครับผมคุณครูครับ
เงียบไปแล้วอะทำไมอะ
คุณครูบอกง่ายก็งองูใจกล้า
ไม่ถึง
โอ้ยบอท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 อยู่ไหนขอโต
งองูต้องใช้ดี
พูดอะไรกูก็งงไปด้วยทุกคน
พี่จะเสร็จภารกิจ
คนที่มันเซ่อซ่านี่แหละผม Watch out!
หรือผิดอย่าง
สวยครบละโตลุยขอบคุณครับ
อ้าวแล้ววันนี้ไม่ได้เล่นกับพีพีกันเนาะ
พี่เห็น airdrop ฝั่งนี้จะเล่นกับพีพี ยกเว้นโตครีม
พูดมาถึงตรงนี้ระวังงูนะครับ งูมันจะงับ
ไอ้เหี้ยคน
โต
สัตว์ไหนอะ
โตไมเทพไหม
ความสงสัยครับผม งองูนั้นใช้อะไร คุณครูบอกง่ายก็งองูใจกล้าผิดกับคุณครูงองู
พี่ยิงกับใครวะ
งองูต้องใช้ดี
จากแล้ว
พี่ยิงกับใครวะ
น่าจะนอนแล้วล่ะอีกคนนึง
ผมถือว่างองูใช้ดี คุณครูตะโกนมาว่าเธอเป็นบ้าอะไรในหลักสูตรภาษาไทยมันงองูใจ
เหี้ยไอ้ตรงกูคิดว่าบอทไอ้เหี้ยเห็นลงมาจากฟ้า ที่ไหนได้ไอ้เค คนนี่เอง
อือหือ กูต้องไป เปลี่ยนอาวุธก่อนเฮ้ย ไม่ทันในโตเลย
ในศพผมมี M24 อ่ะป๋ามัน แบบ
คูณหกโต
เหมือน
ผมท่องกกคภาษาไทยชั้นประถมท่องไปถึง
กรีดซะดัง
ไอ
ครับผมคุณครูครับคุณครูงองูนั้นใช้อะไร คุณครูบอกง่ายก็งองูใจกล้าผิดครับคุณครูงองูไม่ใจกล้างองูต้องใช้ดีตรงที่มีพื้นหญ้าดัก
ไหนมันอยู่ไหนโต
คนที่มันเซ่อซ่านี่แหละผมถือว่างอ
โตมาให้พี่สิโตดูช่วยพี่สิ
คืองูในเกมพับจีอะ
เฮ้ยมีเสียงปืนโตฝั่งนู้น
นี่ไง ที่มึงใส่ตัวแล้วตายไปอ่ะ อืม ประตาถันอย่าไปใส่เขาบอก แบบใส่ซ้ำ
พี่ได้ยินเสียงปืนอะ
ซ้ำ ซ้ำ
ฮัลโหล
อยู่ไหนกันนะ
เบอร์สี่เบอร์สี่เป็น AI เหรอ
โอเค มันสีเป็น AI บ้าอะไรมีสกิน
ไอ้บิ๊กฟุตอะโต
มันหนีอะ
Location.
ไม่หนีแล้วมันไม่หนีแล้ว อันนี้อันนี้
พูดมาถึงตรง
อันนี้บอทแต่ด้านหน้ามึงอะคนนะ
เก็บให้
น่าจะ
เล่นดู
ไอในบ้านน่ะบอท เนี่ยโดนแล้ว เอาละซ้ำแล้วเรียบร้อย
ระวังงูนะครับงูมันจะงับขาของคุณครูงู
ระเบิดลอยไปดิกูอยากเห็น
รอฉกคนกล้าเซ่อเซ่อซ่า ระวัง
นี่ชาร์จ
ขาของ ใช่ปะล่ะเฮ้ยครูระวัง
เชโดโต
ไอเชโด
งองูใจกล้านั้นมันไม่ใช่ งองูใช้ดีใช้ดีใช้ดี
มีแล้ว
โตพี่อยากเห็น โตใช้ M7x6 อ่ะ
หลังหัว อุ้ยหลังหลังโต ไอสัตว์
จี๊ด
ที่ผมชุบต่อยกูชุบเอง
ยิงคนกล้า คนที่มันเซ่อซ่านี่แหละผมถือว่างองูใช้ดีคุณครูตะโกนมาว่าเธอเป็นบ้าอะไรในหลักสูตรภาษาไทยมันงองูใจกล้าใช้ดีคู่กันกับจอจานนะจ๊ะแต่งูที่ผมว่าคืองูในเกมPUBG
อ้อมซ้าย ตบไปขวาเหรอ
อะครู
Watch out!
งองูใจกล้านั้นมันไม่ใช่
แป๊บนึงนะ
งองูใช้ดีใช้ดีใช้ดี
อุ้ย ตรงพี่เลย โตพี่คุยแชทอยู่
Enemies ahead!
หมอบอยู่เนี่ย ทุ่งหญ้า
Тусовки, Адидас кроссовки. Три полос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 ки. Хардбас тусовки, Адидас кроссовки. Три полоски, три по три полоски. На штанах полоски, три зачетных соски. Три полоски, три по три полоски. Мы не боимся, в углах не таимся. Три полоски, три по три полоски. Здесь все тусуют, под хардбас танцуют.